สิ่งแรกก็คือเปิด ฟังก์ชันแรกก็คือการชั่งน้ำหนักเราวางของลงไป โละ เรียบร้อยมันก็จะบอกน้ำหนักนะครับ มานะครับ ฟังก์ชันที่ 2 ใช้ภาชนะ แล้วนำภาชนะมาวาง นั่นมันจะแสดงน้ำหนักภาชนะ น้ำหนักภาชนะ เรากด zero นะฮะตอนนี้ น้ำหนักภาชนะเป็น0นะครับ สมมุติว่าเรามีสิ่งของ นะเราก็มาใส่เลย นี่แหละคือน้ำหนักของสิ่งของเหล่านี้ เป็น 0.36 ครับสมมุติว่าเรานำสิ่งของนี้ออกมา นำภาชนะไปคืน มันก็ศูนย์เหมือนเดิม นะครับเลิกใช้ภาชนะ นำภาชนะออก กด zero อีกครั้ง พร้อมทำงานในรูปแบบปกติต่อไปเป็นการชั่งน้ำหนักแบบ ทบน้ำหนักสะสมนะครับเราเอาสินค้าแรกมาวางปึ๊บ 0.45 เราก็ M บวกเพื่อรวมน้ำหนักให้หัว1อย่างรวมได้ 0.45 เอาของอย่างที่2ใส่ลงไป 0.45 นะครับเรากด M บวกนะครับ เขาจะบอกว่า2อย่างรวมได้ 0.90 นะครับ เพราะชิ้นหนึ่งมัน 0.45 2 ชิ้นก็ได้ 0.90 นะครับชิ้นที่3มา ครับ โป๊ะ 0.45 นะครับ 0.45 M บวก ให้บอกว่า3อย่างได้ 1.35 ครับและนี่ก็คือน้ำหนักของตัวนี้นะครับ3ชิ้น ไหนสรุปว่ารวมทั้งหมดมีกี่ชิ้นตอนนี้จานชั่งว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับจานชั่งว่างเปล่า M บวกเขาจะนำยอดล่าสุดมาให้ว่ามี3ชิ้น รวมได้ 1.35 กิโลกรัมนะครับและถ้าเลิก การทบรวมน้ำหนักเรากด M บวกค้างไว้2วิ1 2ขึ้นเคลียร์ นะครับ ตอนนี้ก็จะไม่มี น้ำหนักสะสมรวมอยู่ใน memory ของเครื่องนะครับต่อไป เป็นการ ตั้งค่าเตือนน้ำหนัก ขั้นต่ำและขั้นสูงนะครับนี่คือ high low ครับแล้วกดทีหนึ่งชึบเพื่อถามว่าน้ำหนัก low เป็นเท่าไหร่ดีสมมุตินะครับว่าน้ำหนักขั้นต่ำที่จะให้เตือนนะครับเป็น 0.5 กิโลกรัมนะครับเราต้องแปลงเลขเหล่านี้ให้เป็น 0.50 นะครับเราใช้ลูกศรเลื่อนไปทางขวาครับเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งนี้มานะครับ แล้วเราก็เลข1ใช่ไหมครับแล้วก็กดลงล่างครับเพื่อที่จะลดเลขในหน่วยนั้น เป็น0เราเลื่อนมาฝั่งนี้ด้วยลูกศรมาทางขวาแล้วเราก็เพิ่มเลขในหน่วยด้วยลูกศรชี้ขึ้น 1 2 3 4 5 นี่คือ 0.50 นี่เป็นเลขที่เราต้องการแล้วนะครับ 0.50 กิโลแล้วก็ตอบ enter นี้นะครับเพื่อตกลง จากนั้นเขาจะถาม high high เท่าไหร่สมมติว่า high เป็น 1 กิโลแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเลย 1 กิโลกรัมถือว่าสูงเกินไปนะครับ เราเลื่อนมาทางซ้ายด้วยลูกปุ่มด้วยปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่มลูกศรซ้าย แล้วก็กดขึ้น กดขึ้นมันก็จะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ขึ้นก็ได้ เดี๋ยวจะว่าขึ้นไม่เป็นขึ้นอย่างเดียว เอาล่ะขึ้นก็ได้นะครับ 1.00 เป็นเลข high ที่เราต้องการถูกต้องแล้วเรากดนี้ครับ เช่นตัวนี้น้ำหนักไม่ถึง 0.5 กิโลกรัม ไม่ถึงขั้นต่ำเขาจะขึ้นว่า low นะครับ 0.45 เดี๋ยวลองเพิ่มอีกสักกล่องหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในช่วง 0.5 ถึง 1 กิโล ก็จะ 0.9 ใช่ไหมฮะ ก็โอเค และถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้ก็จะเลย 1 กิโลขึ้นไป เครื่องก็จะเงียบนะครับ 1.36 มากกว่า 1 กิโล เครื่องก็จะบอกว่าเกิน แล้วก็จะไม่ส่งสัญญาณเตือน เลิกการกำหนดค่าขั้นต่ำขั้นสูง กดไฮโลอีกครั้งเดียวครับ เป็นการเคลียร์ครับ ถ้าหลังจากนี้ถ้าชั่งก็จะไม่เตือนแล้วครับว่าจะ high หรือว่าจะ low นะครับ นี้เป็นต้นนะครับ